ผมชายเล็กอภิชาติมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา18 วันครับ2-3 อาทิตย์นะครับ
ซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่สระแก้วครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลยนะที่ค่ายเนาะ
ค่ายครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มียอดกุมารมีแล้วก็เพื่อนในค่าย
ก็คือช่วยๆกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม 18
เราสูงเท่าไหร่
สูง
180ได้ไหม70กว่า
170 กว่า
เรา ต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วที่ต่อยมา
ต่อยมาก็
หลักร้อยได้ไหมได้เนาะ
ครับผม ประมาณนั้นครับ
แล้วของเรานี่เป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับสุรศักดิ์ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยเจอ
อันนี้ไฟต์แรก และได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยหมัด
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ กันหมัดให้ได้แค่นี้พอ
ก็คือค่อยๆไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
อย่างล่าก่อนปีโควิดที่เราต่อยไว้ที่ไหน
ตอนโควิดต่อยไว้ที่ รังสิตเนี่ย
รังสิตนี่วันนั้นเจอใคร
พร้อมรบ
เป็นไง
ก็แพ้ครับ
แพ้เข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
124
แล้ววันนี้
วันนี้125
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
คือสบายๆเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เกินจุดสาม
อ๋อโอ้ยเดี๋ยวเดินไปเดินมาก็ผ่านแล้วเนาะ
ครับ
อย่างไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
3 โลกว่า
3 โลกว่าเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเหล่านี้นะ
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่ครับ
ครับขอบคุณมากน้องชายขอบคุณครับ